กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับซ่องสานีป่า พบพ้อกันปีนเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้กับปีใหม่แล้วเด้อท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ เฮาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจเรื่อยมา ตั้งแต่ ตั้งแต่พุ่นแหละตั้งแต่เฮาลิ้นใหม่ๆพุ่นแหละเฮาก็ได้กำลังใจแล้วก็ได้ เอฟ ซี ที่ว่าเบิ่งให้เฮาจนจบคลิปเนาะเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเด้อเฮงๆปังๆอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ ป้าแม่ใหญ่จื้นเพิ่นตากมันพี่น้องเอ้ยเต็มที่ ตากมันแม่ใหญ่จื้น
มันแม่น้องแก้มบุ๋ม
มาแม่น้องแกบุมบ่ อืม อืมสะเนย
แบบลุง
อ้าวพากันมานั่งเรียงกันเห็นยังคะเนยเอามาก่อนเอามาก่อนห้องป้าเอามาก่อน
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
อืมยับเข้ามาลูกหลานยับเข้ามา
ก้มหัวงามๆลูก
โอ้เอาเนยจนกาบพุ่นน่ะพี่น้อง
โอ้ยจะมีสาดกราบลงลูกกราบลง กราบลงงามๆอุ้มพี่กับกราบงามสามเถื่อนอ้บน้อมนะ
โอ
สบายดีจ้า
คร
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงนี่แต่ป่าลุง
ครับ ครับ กราบอีก
สบายสบายดีจ้ะปะล
นอบน้อมบัดนอบน้อมุบัดนี้ก้มหัวลงนอบน้อม
ง
เอ้ย เรียนก็มาจับเรียบร้อย
สบายดีพี่น้อง ปีใหม่
สบายดีปะ
ไปไหม
พี่น้องเอ
ลุง้
ย
ไปไหมป่าลุง
สวัสดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่เนาะ
ปีใหม่เฮงๆรวยๆพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้
ด้วย เงินเงินเงินเงิ
อ
น
สาธุ
สาธ
เส้นกันเส้นกัน
ุ กัน
ลานกันนำ
อันนี้เส้นการเส้นการอันนี้วะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่อยากจืดนะยายหนาวบ่ยาย
หนาวยังบ่ได้แก้ดอก
เจ็บตีน
หนาวว่าสัญญาบ่ได้แก่ ฮะบ่ได้สิแลกเวียดบัดนี้เวียดมาน่ะ
เอาหน่อยแหละ
เอาเนยแลกบ่
อย่าอมมือลูกอย่าอมมือ
นะ
อย่าอมมือมือเปื้อนนะ ดูเวียนมา
เวียดเวียนมาเอาอันนี้เด้อ
อืม
อันนี้อันนี้อยู่พี่
มาจากกัดขาเวียด เป็นจั่งใด เมื่อนี้เฮาก็ เฮาก็มานั่งลองซองอยู่เนาะ
ทักให้นั่งยังซะนี่ก็ได้
<laughs> เฮาก็สิมีข่าวดีนั่นแหละข่าวดีให้อันเฒ่าแม่แล้วก็หลานๆแล้วก็น้องเนาะ
ใช่
อย่าจองเด้อลูกอย่าจองเด้อดอกมันดังเล้ยอย่าจองลงมาอย่าจองลงมามันหยอดดอกยางทำผม
โอ
อืมถูกงาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อนี้เฮาก็มีข่าวดีค่ะสิมาให้น้องอเนยอันนี้นะ อันนี้ปีโป้อันนี้ปีโป้
โอ้ตัวจ้างงามลูกตัวจ้างงามก้มหัวลงก้มหัวลงงาม
เห็นได้เอาเห็นได้เอาปีโป้ กลมหัวลงงามๆ
เยี่ยมหวานน้
อืม
เบิ่งยังมากิน้
โป
ทำ
อันนี้สิเป็นเกิบน้อยงามๆอันนี้เกิบน้อยงามๆอันนี้
ำเยี่ยมหวาน
ว่านั่นนุ้ย
นี
ว้า
่
งามเลย
<coughs>
เห็นเกิดมาเป็นตาสร้างเลยนะ
ไอ้ร้อยลูกลูกมึงก็หาใส่ได้เยอะ
แข้งขาก็โอ้ยลายทำทาย
เล่นขี้ดินทรายของได้นี่
อืมพอดีกับตีนเลย
ใส่บ่ลูก
พอดีบอก มันน้อยไปบ่จ้ะ
เขาว่ามัน น้อยไปตัวเขาอ่ะ
น้อยไปบ่ลอย
เออเดี๋ยวมันก็รุ่นใหญ่มันก็รวมหมดวันนี้
โอ้ยน้อยไปแหละ
เป็นคำจะเอาไปต่อไป
แล้วเอาไว้ก็จะไปเปลี่ยนเอาคุณใหญ่
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนโลก
โอ้พอดีแล้ว
มองมันอย่างน้อย
นิ้วตีนน่ะจนงอค่ะ
มันเจ็บส่วน มันเตียงมันงอ
งอเข่าใช่เอามาถอดออกลูก
ง่ายกว่านี้ข้างหน่อย
แม่
จำ ขอมือ
แม่น
เขาที่มาหานุ่นหาเจอ
นี
ใส่งามต่อ่หมอต่อขา
อันนี้อันนี้อันนี้ส่งข้ายาวอีร้อยนี่อีร้อยใส่ได้อยู่ลูกใส่ได้อยู่เฮ้ย
ใช่ได้
ลูกยืนด้วยค่ะ
เอาลูกยิ้มมาเบิ่งแม่ใส่ให้เบิ่งลูกยืนดู ทำปิดกล่องให้เดียว
ปาโท
ยืนกัน
พอดีเลย
งามงามงาม
นี่ก็ตัวหนึ่ง
ยืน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 ดูลูก
สีต่างกันตัวนี้ ตัวหนึ่ง
ว้า
เอาไปดึงเชือกมัน
คือ งามไปลี่หล่ะได้งามไปลี่เพิ่นอาย
อ้า งามดีเห็นได้เอาก่อนเห็นได้เอาก่อนจะเอาตัวนี้
ถูจ้างามถูจ้าก่อนดีตัวนี้จะไปถูจ้าก่อนเอากงลง
อืม
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ได้ใส่บังดู
นี่ก็งามเนาะ
อืม
มันก็สวัสดี
พอดีเบิดนี่นะ
ใส่ก็ยา
พอดีเบิดพอดีเบิด
เอ อบาทเนาะ
อืม
แม่อันนี้นี่ให้เท่าใดเนาะให้พันหนึ่งบ่
อันนี้อันนี้จ้ะ
อ๋อ
ไปตรงนี้
อันนี้คุณแม่ คุณแม่กับคุณพ่อได้คนละครึ่ง แม่กับแม่กับอันเท่าพ่อคนละห้าร้อย
เออจอย
อันนี้น้องคิกกี้ ห้าร้อย
ไปเถอะ
น้องบุมบี้
บ่าใต้ก็ยังมีหุ้นส่วนวะนะ
ห้าร้อย
อืม
แม่น้องอเนย
เอ้ย
สบายดีปีใหม่
คนละลาย
เออ
เราก็ได้พันหนึ่งคือกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีไปสุขุทุนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ยังบ่ได้กลับพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่ บ่ต้องนกเพิ่นบ่ให้ค่ะแม่นก เอาลืม
อืมมีแต่ให้พรให้ไส้ไปเลยบ่ต้องนบก็ได้
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้แต่เมียผู้หู้ให้ได้สู้ผู้งาม คิดอันใดก็ให้ได้ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาปีใหม่มาให้โชคให้มานให้ ร่ำให้รวยให้หั่งให้มี ให้เงินทองกาให้หลั่งมาให้ได้กว่าเก่า ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นห่มโพห่มไส้ให้แม่ใหญ่จืดและพึ่งพาราศี แม่ใหญ่จืดก็ดีใจ ก็ได้ไปซื้อหมากซื้อผู้ซื้อหยังกินนี่แหละตลาดตะลี่มาอยากก็ซื้อ
ว่ายุ่ง
<coughs>
ใหญ่จื้อกับ ที่หนึ่งก็ยังบ่ได้พันกี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้หาหยังพี่น้องเอ้ยนอกจากลูกเต้านี่แล้ว
บ่ได้หาหยัง ได้สำนีแม่ยายจื้นก็ดีใจแห้งที่สุด ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อปีใหม่มาให้โชคให้มาน
บ่บ่ไป
ให้ร่ำให้รวย ความเจ็บอย่าได้อย่าได้ความไข้อย่ามี
กัดนะแม่
ไปนับถอกน้ำทางให้
กัดเอา
สะดวกให้สบายใบพบอันห้านใบผ่านอันหายให้วิทย์พระนำปีเก่าผลประหยัดโลค่าก็ได้
บีบขึ้นแล้วก็กัด
สาธุ
น้องอันนี้ก็ขออวยพรลุง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ดีมีแห้งเนาะ เศรษฐกิจการงานให้ราบรื่นเนาะให้ดีมีแห้งร่ำให้รวยเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในปีใหม่เนาะ
เบิดเลย โอ้ยคือเบิดไวแท้
สบายดี <laughs> นั่นก็
เนยขอบคุณลุงนะแม่เนย
อันนี้ขอบคุณลุงนะลูก
เนยขอบคุณลุงไหมไหม
หลายเด้อที่สาวมาหายหารอดขอให้ลุงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
พูดกิกกี้ขอบคุณก่อน ร่ำรวยเงินทองเด้อ
ร่ำรวยเงินทองให้ไหลเข้ากระเป๋าลุงเด้อสาธุ
อวยพรให้ลุงก่อน
ขอให้ลุง
ว่าแต่แม่คอยลุงอยู่ดีมีแฮ
ขอให้ลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อให้กระเป๋าให้กระเป๋าเงินเต็มจนล้น
ง ลุงมีแต่เงินแต่คำ
อ้า
ให้ลุง
กระเป๋าเงินเต็ม
เธอ
ให้ลุงเงิน
จะลด
อวยพรเป็นขนาด
มีแต่เงินแต่คำเด้อ
ได้เงินก็จะไป
ให้เฮงเฮงรวยรวย
ให้เฮงๆรวยๆ
ได้เงินก็จะไปเฮ็ดแต่แขวหั้นแหล้วเนาะแขวก็บ่มีเลยเบิด
<laughs> ไปถอนแขวพี่น้องเอ้ย
ไปถอนแขว
อันนี้อวยพรลุงมาเลยลูก
แขวเพิ่นแม่ง
ก็บ่มีเลย
เฮาก็ขอ
หลอนเองบ่ได้
พรลุงก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอบคุณอัน
เป็นทหาร
อ้ายเพิ่นหั้นแหละเนาะที่เมตตา ซันนี่แล้วก็ครอบครัวเนาะให้อยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านพู้นแหละ
อันเนยได้ขอบคุณนะแม่
ขอบคุณลุงไว้ลูก
อะอะไรขอบคุณลุงไหม
ขอบคุณลุงเด้อ
อย่าไปใกล้ปากล่ะ
เอาว่าว่าเอาว่า
อ่าจับแบบนี้แล้วก็ว่าวนี่ เอาว่าวบัดนี้
ขอบคุณลุงเด้อ ที่เมตตาเนย
ตาหน่อย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
น้อยงาม
ซื้อส่งให้เนย
ได้เงินละลาย
อืม
โป้ให้เนย
ซื้อกีโป้ให้เนยกับเกิบ
โป้ให้เนย
นบงามๆ
กับเกิบกับส่งงามมา
ส่ง
กราบงามๆกราบงามๆ
ดูลูก กราบลงงามๆเลย
อืม
เห็นยิ้มหวานยิ้มหวาน
บ๊ายบายให้ลุงก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โอ้ยังเอาไปแหน
ยิ้มหวานกัน
อันยิ้มหวานให้ให้ลุงเบิ่ง
บ๊ายบาย
เห็ดปากจูด้วยบาดนี่ อื
พอต้อยให้ได้พอต้อยนะ
ม บายบายจุ๊บจุ๊บดู
สบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บๆดูลูก
ให้เอื้อยกินน้ำหน่อยเด้อ
อันนี้พี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้
นี่นี่นี่
ขอบพระคุณทุกท่านเลยเนาะที่เขามาเบิ่งมาส้มเด้อขอบพระคุณหลายๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงปีใหม่ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาก็ขอให้ได้แต่โชคแต่ลาภแต่เงินแต่ทองเนาะ
แมนที่มาคอยให้กำลังใจ
หลั่งไหลมาเทมาเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้ได้เงินเป็นทอง
มันๆเฮงเด้อ
ให้ลาภให้ลื่น ผู้ใดยังบ่มีคู่ก็ให้ได้คู่ผู้ใดมีคู่แล้วแล้วก็ให้ได้เพิ่ม
ฮ่า
ตัวนี้แล้วยังบ่มีคู่
บ่หยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมีคู่แล้วก็หักคู่หักคิงอะไรเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่เว้าแล้วเนาะลุงลุงเล่าก็สิอันสิหาคู่เพิ่มบ่เนาะหรือว่าจังไดเนาะ
เบิ่งอ่ะ
อาเนย
เอาถ่ายคลิปด้วยเฮ้ย
ลุงเจ้าสิหาคู่เพิ่ม
ถ่ายเป็นหนับ
เออ
ถ่ายในใบหนึ่ง
อืมถั่วยิ้มหวานๆป้าลุงเอ้ยเออโอ้ย ดีใจนำเดขอบพระคุณหลายๆเด้อ
โอ้ดีใจยังขอบคุณยังเราเลย
อื มนี่ก็ดีใจ
ขอบคุณ ลุงเด้อ
คุณลุงเด้อ
ฮะ
อืมขอบคุณใหม่อีกด้วยฮะอยากฟังอีก
อ่ะขอบขอบคุณลุงลุงบ่ได้ยิน
ขอบคุณลุงเด้อ
โอ้ อื
บอกว่าทรายยัง
ม เป็นตาช่าง
<laughs>
เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
ลาลาคลิปลุงลา
บอกพ่อใหญ่จ่อยเด้อ
ฝากเบิ่งฝากซบในเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวแม่ใหญ่จืดว่าอย่าบอกพ่อใหญ่จ้อยเด้อว่าซั่น
เอากูพระเอกกับนางเอกสิร้อยเงินกันล่ะพี่น้อง
เอ้ยแม่ใหญ่จืดสิเมียงผู้เดียวนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิมีอยากไปซื้อหยังนอกจากผู้กับหมาเพิ่น
แม่น
ยายจืดแกงไว้ใส่ถุง
สบายดี
แบ่งไว้ใส่ถุงว่าซั่น
พอไว้แห่ทงแห่ไทย
แม่
แม่นเพิ่นก็นอกจากลูกเต้าบ่ให้แล้วก็บ่ได้ดอก
แม
มีแต่ลูก่เต้าในยืนหายคงบ่ได้มีธุรกิจหยังเนาะ
น
แม่
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี